สำหรับ ต้นนี้นะครับมาในนามของบัตเตอร์นัทนะครับ บัตเตอร์นัทที่ผสมเงือกมาแล้ว แปด gen ไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าเนี่ยครับ อันนี้ก็ลูก ลูกก็คือเป็นบัตเตอร์นัทแน่นอน ทรงถูกต้อง ก็ ใน กลุ่มเดียวกันเนาะ ก็จะมีเนี่ย ก็จะมีดอกที่มันแปลกๆ เพราะว่ามันโดนแดดเผาตอนที่แดดแรงๆเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ก็ทรง ทรงแปลกๆอะ แล้วก็ดอกก็แปลกๆด้วย ไม่รู้ว่าจะผสมติดไหม หรือว่ายังไง แต่เหมือนแบบ เออ ก็ไม่เข้าใจว่ามันบานวันไหนกันแน่ ผมก็เล่นแตะมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ละ วันนี้ก็มาแตะเพิ่มอีก เพราะว่ารู้สึกแบบ เออ ตกลงแม่งผสมวันไหนกันแน่วะ เหมือนมันบานออกมาแล้ว เนี่ย ดอกเนี้ยก็จะมีปัญหาอีกผมว่า แต่ต้นนี้แบบทรงแปลกอะ เนี่ย ทรงแบบ กลมๆ แต่ต้นนี้คือ เนี่ย ทรงใช่เลย ทรงคือบัตเตอร์นัทแน่นอน มีทั้งหมด ทั้งหมดสี่ต้นนะครับตรงนี้ แต่ว่าผมยังเห็นแค่สองยอดอยู่เลย ส่วนอันนี้ ยังไม่มี อ๋อ นี่ไง อันนี้มีแล้ว อันนี้ก็ทรงถูกต้องเนาะ ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ทรงเดียวกัน มาจากยอดเดียวกันเลยวะเนี่ย ใช่ มาจากยอดเดียวกัน ส่วนที่เหลือยังไม่มีนะครับ แต่ใบแบบ อื้อหือ ดูสิ เมื่อเทียบกับมือ สุดยอดมาก